สวัสดีน้องกราฟครับ พี่รีซอร์เองนะครับ ก็วันนี้พี่มาส่งกำลังใจแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้น้องกราฟนะครับ หายเป็นปกติโดยเร็วนะครับ เราเป็นลูกผู้ชายครับ เราต้องสู้ เราต้องเข้มแข็งครับ เราจะได้หายกลับมาเตะฟุตบอล มาเรียนหนังสือ มาทำให้พ่อแม่ภูมิใจ แล้วก็จะได้มาติดตามพี่รีซอร์ในการแข่งขันเหมือนเดิมนะครับ ขอให้น้องหายเร็วๆนะครับ เดี๋ยวเมื่อไหร่หายเนี่ย เดี๋ยวจะส่งเสื้อไปให้นะครับ สู้ๆครับ
สวัสดีครับน้องกราฟก็พี่ได้ข่าวว่าน้องไม่สบายใช่ไหมครับก็พี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องหายป่วยไวๆนะครับขอให้ผ่านช่วงเวลาที่ไม่ดีแบบนี้ไปให้ได้เร็วที่สุดครับกลับมาแข็งแรงแล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักของพ่อของแม่เหมือนเดิมนะครับผมสู้ๆครับ
สู้ๆนะครับน้องกราฟพี่เป็นกำลังใจให้นะครับ พี่เชื่อว่าน้องทำได้และน้องก็จะผ่านมันให้ได้ พี่รอให้เสื้อน้องอยู่นะครับผม ขอให้สู้ๆหายไวๆครับ หายได้แน่นอน เจอพี่สู้ๆ
สวัสดีนะครับน้องกราฟ ก็พี่เจมาอวยพรให้น้องกราฟสู้ๆพี่เจเป็นกำลังใจให้นะครับแน่นอนว่าคนเราเกิดมามีเจ็บไข้ได้ป่วยครับก็ ขอให้น้องสู้ๆอดทนแล้วก็เป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาขอให้น้องหายป่วยไวๆจิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญสู้ๆในวันที่เราเจ็บป่วยเราก็มี คนรอบข้างที่เรารักและเราก็ ให้เขาเป็นกำลังใจให้เราก็นั่นก็คือครอบครัวสำคัญที่สุด ก็หวังว่าน้องกราฟจะแข็งแรงทั้งกายและใจไวๆนะครับ แต่ตอนนี้ขอให้น้องเนี่ยแข็งแรงกายต้องแข็งแรงก่อนใจต้องแข็งแรงก่อนครับแล้วก็กายก็จะแข็งแรงตามก็ขอให้หายไวๆแล้วก็วันหนึ่งถ้าพี่เจกลับไทยเราอาจจะได้เจอกันก็ขอให้น้องหายแล้วมาเจอพี่เจนะครับแน่นอนพี่เจคิดว่าน้องหายไวๆแน่นอนแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ น้องกราฟต้องการกำลังใจจากพี่เจพี่เจเป็นอีกหนึ่งกำลังใจขอให้เป็นกำลังใจนี้ส่งไปให้หายไวๆแล้วกันครับแล้วก็ยิ้มในทุกๆวันครับผม สู้ๆนะครับ
ครับ สวัสดีครับน้องกราฟพี่บุ๊กนะครับ ก็ ขอให้น้องหายไวๆนะครับ พี่เป็นกำลังใจให้นะครับผม สู้ๆครับ
สวัสดีครับพี่ตีนะครับสินทวีชัยหทัยรัตนกุลนะครับ ได้ข่าวว่าน้องกราฟนะครับไม่สบายนะครับพี่ตีก็เป็น อดีตนักฟุตบอลชลบุรีนะครับซึ่งเราก็เคยถ่ายรูปกันนะครับก็พี่ก็ขอ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับที่จะส่งไปให้น้องกราฟเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับทั้งร่างกายและจิตใจขอให้ผ่านพ้นช่วงเวลาไม่สบายนี้ไปได้ด้วยดีนะครับขอให้น้องมีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับแล้วก็ ให้หายไวๆและเดี๋ยวจะได้มาดูฟุตบอลกันต่อนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆครับผม
น้องกราฟพี่ชะปุยเป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆนะครับ หายไวๆนะครับ